สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิป pick a card นะคะ หัวข้อวันนี้ก็ความรักตอนนี้จะเป็นอย่างไร คำถามเนี้ยคิดว่าทุกคนก็น่าจะอยากรู้นะว่าเออแล้วความรักของเราอ่ะจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย จะผิดหวังไหม เสียใจไหม จะมีใครเข้ามาหรือเปล่า หรือจะโดนทิ้งไหม ก็ลองมาเลือกไพ่กันดูนะคะ ไพ่มีสามชุดนะคะ ชุดเริ่มจากชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม อันนี้เป็นการดูดวงโดยทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้ดูเฉพาะเจาะจง ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็ถ้าอยากรู้กันแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ไพ่ชุดที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะคะ เอ่อหัวข้อความรักตอนนี้จะเป็นอย่างไร ใบแรกนะคะ ใบแรกคือตัวคุณนะ ก็ได้ The Sun นะคะ เอ่อ The Sun เนี่ย อันนี้เราพูดถึงความรักเนาะ The Sun เนี่ยก็เป็นไพ่ที่ดีที่ดีมากเลยนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ได้คู่ที่ดีนะ คู่คุณดีอยู่แล้ว เป็นคู่ที่ดีเลย ส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้ได้เจอคู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้คู่นะ แล้วก็ สี่ไม้ สี่ไม้อะก็คือความมั่นคง ความเป็นครอบครัว คนที่ เป็นแฟนกันอยู่ คบกันอยู่ ก็อาจจะมีแผนที่จะแบบแต่งงานกันแล้วหรือหรือมีแผนจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ส่วนคิง คิงดาบ คิงดาบเนี่ยก็ คืออันนี้ก็เป็นผู้ชายที่แบบ เด็ดเดี่ยว มั่นคง แล้วก็จริงจัง ส่วน Strength Strength อันเนี้ยก็คือ คือ คือผู้หญิงอาจจะมีอำนาจเหนือกว่า หรือผู้ชาย คือผู้ชายหรือไม่ก็ผู้ชายอ่ะก็จะเกรงใจแฟนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้หญิงก็อาจจะได้แฟนได้คู่ที่มีอายุน้อยกว่า หรือไม่ก็เป็นคู่ต่างชาติก็ได้นะคะอันนี้ ส่วนควีน ควีนดาบ ควีนดาบก็เป็น เป็นผู้หญิงที่ตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่อ่อนหวาน คือ จากหัวข้อก็คือความรักตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็อันเนี้ย ที่เลือกไพ่คนที่เลือกไพ่ชุดเนี้ยก็คิดว่าถ้าตอนนี้มีคู่อยู่ก็คิดว่าก็เป็นคู่ของคุณนั่นแหละ เนี่ยก็ทั้งราชินีมาราชินีดาบกับคิงดาบเนี่ยก็เป็นคู่กันอยู่แล้ว แล้วก็ได้ The Sun เนี่ยคือ ก็คิดว่าคนคู่คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ความรักก็ดีอยู่ ก็เป็นความคือยังรักกันดีอยู่แหละ แล้วก็ครอบครัวก็มั่นคงด้วยนะคะ ส่วนคนที่ เป็นแฟนกันอยู่คบกันอยู่ก็มีมีโอกาสหรือมีแผนที่จะแต่งงานกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน คือความรักคุณก็โอเคอยู่แล้วดีอยู่แล้ว ส่วนคนโสด ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะได้เจอคู่นะคะ ได้คู่ แล้วก็เป็นคู่ที่ดีด้วย ก็แล้วก็น่าอาจจะหน้าตาดี หน้าที่การงานดีหรือก็หรือไม่ก็ ฐานะมั่นคง แล้วก็ถ้าถ้าได้คู่เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะพัฒนากันไปจนถึงขั้นแต่งงานกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เพราะว่า The Sun เนี่ย คือหมายถึงได้คู่แล้วก็อาจจะได้เป็นคู่แท้กันด้วยนะคะ ก็ สุดท้ายก็อาจจะได้แต่งงานใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลยก็ได้ ก็สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะคะ ก็คือชุดเนี้ย เป็นความรักที่ดีนะ คือเหมือนยังรักกันดีอยู่เลย เป็นครอบครัวที่ก็มั่นคง ความรักก็มั่นคงอยู่ดีอยู่ ก็โอเคนะคะ สำหรับไพ่ชุดที่หนึ่ง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไพ่ชุดที่สองนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่สอง หัวข้อนะคะ ความรักตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกก็จะเป็นสองเหรียญนะคะ สองเหรียญ สองเหรียญอันเนี้ยก็ อันเนี้ยมันเป็นความเหมือนไม่มั่นใจลังเลใจนะคะ แล้วก็มาสองดาบ สองดาบอันเนี้ยก็คล้ายๆกันเนอะ สองดาบอันนี้ก็เหมือนกับว่า มันมีเรื่องให้เราตัดสินใจ ต้องตัดสินใจ มีเรื่องแบบเหมือนต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ราชินีไม้ ราชินีไม้อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นผู้หญิงที่แบบ เป็นผู้หญิงเก่งนะ แล้วก็เหมือนกับ มั่นคง ทำอะไรก็ตรงไปตรงมาด้วยนะคะ ทำอะไรมั่นคง แล้วก็สองถ้วย สองถ้วยอันนี้คือ เหมือนได้คู่ แล้วก็เหมือนคู่กันน่ะ เป็นคู่ที่ดี เป็นคู่ที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามเหรียญ สามถ้วย สามถ้วยอันนี้ก็หมายถึงเป็นความรักที่ดีนะ มันก็เป็นความรักที่แบบเหนียวแน่นแล้วก็จะเติบโตต่อไปนะคะ จากหัวข้อความรักตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็คิดว่า ถ้าคนที่มีคู่แล้วนะ มันก็คงมีสถานการณ์ความรักที่ทำให้คุณแบบเหมือนลังเลใจ ต้องเลือกต้องตัดสินใจเกี่ยวกับความรัก หรือไม่ก็บางคนก็อาจจะแบบมีคู่อยู่แล้ว แล้วก็ไปคุยกับคนอื่น มีคนคุยใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คุณแบบต้องตัดสินใจเลือก ลังเลใจ ต้องเลือกว่าจะยังไงจะคนไหนดีอะไรแบบเนี้ย แต่ก็คิดว่า คู่ของคุณที่อยู่อ่ะ อันนั้นอ่ะ คือเขาเป็นคู่ของคุณอยู่แล้วอ่ะ คือเขาใช่คู่ของคุณอยู่แล้วอ่ะ คือน่าจะแบบว่าเป็นคู่กันอยู่แล้ว แล้วถ้าคุณอยู่กับคู่ของคุณต่อไป ความรักก็คิดว่ามันก็จะพัฒนา จะเจริญ จะเติบโต จะเหนียวแน่นกันต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคนโสดนะ ถ้าคนโสดก็คิดว่าน่าจะมีคนเข้ามาคุยหลายคน มีคนมาชอบหลายคน ทำให้คุณต้องตัดสินใจเลือก เหมือนลังเลใจไม่รู้จะเลือกคนไหนดี ให้แต่ต้องตัดสินใจเลือก แต่ก็คิดว่าคนที่คุณเลือกอ่ะ ก็น่าจะเป็นคู่นะคะ เพราะสองถ้วยคือเหมือนเหมือนได้คู่นะ สองถ้วยอันเนี้ย ก็คือคนโสดก็จะได้คู่ แล้วก็จะความรักของคุณเนี่ย มันก็จะเจริญเติบโตต่อไปด้วยนะ สามถ้วยอ่ะ ก็คือจะพัฒนาเติบโตต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะ ก็คิดว่าถ้ามีสถานการณ์อะไรเกี่ยวกับความรักที่คุณต้องเลือก ก็ขอให้แบบตัดสินใจให้ดีนะคะ ให้คิดคิดให้ดี ตัดสินใจให้ดี ก็โอเคนะคะ สำหรับไพ่ชุดที่สอง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไพ่ชุดที่สามนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่สามนะคะ หัวข้อความรักตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกก็จะเป็นแปดถ้วยนะคะ แปดถ้วยนี่ก็เหมือนกับ เหมือนตอนนี้คุณอาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องความรักอยู่นะคะ ทำให้คุณแบบอยากที่จะออกไป อยากที่จะไปหาอะไรใหม่ๆ ไปหาอะไรที่ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ Lover The Lover ก็อันนี้คือความรัก ความรัก ความลุ่มหลง เสน่หาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน Temperance อันนี้ก็คือการกลับมา Temperance อ่ะ อาจจะ อันนี้ก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การกลับมา The Moon The Moon อันนี้ก็คือความเครียด วิตกกังวล ฟุ้งซ่าน นอนไม่หลับ ส่วน King ไม้นะคะ King ไม้ก็เป็นผู้ชายที่แบบจริง จริงใจ แล้วก็มุ่งมั่นในการทำงาน เป็นผู้ชายที่แบบมีความรับผิดชอบ อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากหัวข้อก็ความรักตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ก็สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็คิดว่าตอนนี้คุณน่าจะมีปัญหาเรื่องความรักนะ อาจจะทำให้คุณเครียดแบบวิตกกังวล คิดมาก นอนไม่หลับ มันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องรักซ้อนก็ได้นะคะ ก็บางคู่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องรักซ้อนนะนะ เพราะว่า The Lover กับ The Moon น่ะ มันก็แปลว่ารักซ้อนนะคะ คือมันทำให้คุณน่ะอยากที่จะแบบเลิกออกไป อยากออกไปหาคน คนใหม่รักครั้งใหม่อะไรเงี้ย อยากเลิก แต่ว่าถึงคุณเลิกออกไปนะ คุณก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่า Lover เนี่ย คุณก็ยังรักเขาอยู่ ก็ยังคิดถึงยังรักอยู่ ยังไงถึงเลิกไปเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมา Temperance คือการกลับมา เดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมาเหมือนเดิม ก็อันนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ ส่วนคนโสดก็คิดว่ามีโอกาสที่คุณจะมีความรักเข้ามานะคะ ก็อาจจะเป็นคนรักเก่ากลับมาก็ได้ คนเก่ากลับมาก็ได้ คนที่เคยคบกันเก่ากลับมา แต่ว่าความรักครั้งเนี้ยคิดว่ามันจะทำให้คุณอะ คิดมาก คิดมากฟุ้งซ่านนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้ระวังรักซ้อนด้วยความรักครั้งเนี้ย ก็ เขาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้ก็ก็ก็ต้องให้ระวังด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับไพ่ชุดที่ 3 ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ